ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงกันอย่างหนักเลยนะครับกับสถานการณ์ของนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นของไทยในโอลิมปิกที่ต้องบอกเลยว่าผลงานในตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้เพราะในขณะที่คนไทยกำลังมีความสุขกับเหรียญทองแดงของจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักกีฬามวยสากลหญิงรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมแต่สิ่งที่เราอดคิดไม่ได้คือแล้วนักมวยชายล่ะหายไปไหนกันก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของวงการมวยสากลไทยว่าจริงๆแล้วมีปัญหาอะไรกันแน่ถึงทำให้ผลงานของทีมตกต่ำได้ขนาดนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องยอมรับความจริงก่อนนะครับว่าไทยเราไม่ได้เหรียญจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นประเภทชายมาแล้วสามสมัยติดหรือคิดเป็นเวลามากถึงสิบสองปีที่ไทยเราไม่ได้เหรียญเลยแม้แต่เหรียญเดียวนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะก่อนหน้านี้มวยสากลสมัครเล่นของไทยทำผลงานได้ดีมาตลอดในโอลิมปิกจนถือได้ว่าเป็นชาติที่ใครก็ประมาทไม่ได้เริ่มตั้งแต่การคว้าเหรียญทองของสมรักคำสิงห์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ต่อด้วยเหรียญทองที่สองจากวิจารณ์พลฤทธิ์เมื่อปี สองพัน และเก็บเหรียญทองที่สามจากมนัสบุญจำนงเมื่อปี สองพันสี่ สุดท้ายสามารถสร้างผลงานระดับตำนานด้วยการคว้าเหรียญทองสี่สมัยติดต่อกันจากผลงานของสมจิตจงจอหอเมื่อปี สองพันแปด และในโอลิมปิกครั้งต่อมาในปี สองพันสิบสอง ไทยก็ยังถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะไม่สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ก็ตามกับผลงานเหรียญเงินของแก้วพงประยูนแต่หลังจากจบโอลิมปิกที่ลอนดอนเมื่อปี สองพันสิบสอง แล้วมวยสากลทีมชายของไทยก็แผ่วลงแผ่วลงไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้เลยแม้แต่เหรียญเดียวตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คงร้างเหรียญเช่นเคยในขณะที่มวยสากลประเภทหญิงจะร้ายจะดีก็ยังมีเหรียญทองแดงติดมือมาบ้างซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีการตั้งคำถามนะครับว่าทำไมมวยสากลชายของเราถึงร้างความสำเร็จได้นานขนาดนี้และคำตอบที่พอจะอธิบายได้มากที่สุดก็คือทีมชาติไทยของเราปรับตัวไม่ได้เกี่ยวกับกฎกติกาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปถ้าเราสังเกตดูจะเห็นได้ว่าเหรียญรางวัลที่เราได้จากมวยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันสิบสอง เกิดขึ้นเมื่อโอลิมปิกใช้วิธีการวัดผลแบบนับมาแต่พอเปลี่ยนเป็นการให้คะแนนตามดุลพินิจของกรรมการทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปซึ่งเหตุผลที่ต้องมีการเปลี่ยนกฎการนับคะแนนเราต้องย้อนไปถึงโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่เกิดการโกงข้ามหัวล้านของมวยสากลและจากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้มวยสากลต้องมีการเปลี่ยนแปลงกฎครั้งใหญ่จากเดิมที่ให้คะแนนตามดุลพินิจของกรรมการเปลี่ยนมาเป็นการให้คะแนนแบบนับหมัดแทนซึ่งกติกานี้เข้าทางนักมวยไทยเป็นอย่างมากเพราะพื้นฐานของนักมวยสากลสมัครเล่นบ้านเราไม่ใช่สายบู๊ล้างผลาญแต่เราจะมีความว่องไวเราปั้นนักมวยสไตล์บ็อกเซอร์ได้มากกว่าสไตล์ fighter นักมวยทั้งสี่คนที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกของทีมชาติไทยเราก็มีความใกล้เคียงกันคือเป็นมวยสายมันสมองดักต่อยเก็บแต้มจิ้มท้องจิ้มหน้าและหาทางวนออกนั่นคือเหตุผลที่ไทยสามารถโกยเหรียญทองได้มากถึงสี่ครั้งติดต่อกันจนทำให้กลายเป็นช่วงพีคที่สุดของวงการมวยสากลสมัครเล่นของไทยเลยแต่ปัญหาสำคัญที่ทำให้วงการมวยสากลไทยตกต่ำมาจากโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบหก เมื่อทาง ไอ บี เอ ได้มีการเปลี่ยนกฎใหม่อีกครั้งคือกลับมาใช้วิธีการตัดสินตามดุลพินิจของกรรมการโดยได้มีการให้เหตุผลเอาไว้นะครับว่ากลัวว่าเสน่ห์ของมวยสากลจะหายไปจากกฎการนับหมัดทำให้นักมวยที่เป็นสาย fighter เสียเปรียบสายบ็อกเซอร์ที่ชอบยืนวงนอกและคอยสวนกลับเอาก็สามารถเอาชนะได้แล้วมันจะทำให้มวยสากลกลายเป็นกีฬาที่ดักทำแต้มเหมือนเทควันโด ต่อไปในโอลิมปิกก็จะมีแต่นักมวยสายบ็อกเซอร์กันหมด การเดินหน้าชกแบบดุดันจะหายไป เพราะรู้ว่าถ้าเดินหน้าลุยแล้วจะโดนสวนกลับจนแพ้ ซึ่งพอกฎถูกเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ทำให้เกิดผลกระทบกับทีมชาติไทยแบบเต็มๆ เพราะนักมวยเก่งๆของไทยจะเป็นประเภทไม่ต่อยเยอะแต่หมัดคม เมื่อใช้กฎแบบนับหมัดเราจึงได้เปรียบมาก แต่พอใช้กฎแบบนับคะแนนดูตามเชิงดูตามความมุ่งมั่นของนักกีฬา นักมวยสายไฟเตอร์จะมีความดุดันและเดินเข้าใส่มากกว่า เลยทำให้ได้เปรียบจากการแข่งขัน เพราะกรรมการจะมองว่ามีความตั้งใจในการชกทำให้ได้คะแนนสูงกว่าทำให้หลังจากที่มีการเปลี่ยนกฎมา นักกีฬามวยสากลประเภทชายของไทยไม่สามารถคว้าเหรียญได้เลยแม้แต่เหรียญเดียว เพราะนักกีฬาของไทยยังคงเน้นการชกสไตล์เดิม ในขณะที่ชาติอื่นจะเล่นแบบดุดันเดินเข้าใส่และออกหมัดเยอะๆทำให้กรรมการมองนะครับว่านักกีฬาของไทยดูเสียเปรียบนักกีฬาฝั่งตรงข้าม งานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าทางสมาคมมวยสากลของไทยจะมีการออกมาแก้ปัญหานี้ยังไง เพราะถ้ายังหยุดอยู่กับที่และไม่มีการปรับตัวแบบนี้ ไทยเราคงไม่สามารถกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้งได้แน่นอน จากที่ในอดีตเวลาที่พูดถึงการแข่งขันโอลิมปิกกีฬาชนิดแรกที่แฟนๆคาดหวังก็คงจะเป็นมวย แต่ตอนนี้มันกลับไม่ใช่แล้วทำให้แฟนต่างพากันคิดถึงบรรยากาศของความสุขในตอนที่มวยสากลสมัครเล่นชายของไทยอยู่บนจุดสูงสุดของโลก